5 กล้องถ่ายรูปราคาประหยัดไม่เกิน 4,000 บาท ในปี 2023 ในยุคที่การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเพื่ออัปโหลดลงบนสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Instagram Facebook หรือ TikTok กลายเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่หลายคนต้องทำกันอยู่ทุกวันไปเสียแล้ว การใช้เพียงกล้องของโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานได้อย่างเพียงพอ จากข้อจำกัดในด้านการรับแสงจากเซ็นเซอร์ การปรับตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างจำกัด ซึ่งอาจจะทำได้ไม่ดีเทียบเท่ากับกล้องถ่ายรูป และหากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังมองหากล้องสำหรับมือใหม่ ราคาถูก เรามี 5 รุ่นที่น่าสนใจดังนี้ครับ 5 กล้องถ่ายรูปราคาประหยัดไม่เกิน 4,000 บาทในปี 2023 อันดับ 5 Olympus Pen EP3 เป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ Micro Four Thirds 12.3 ล้านพิกเซล และนี่คือกล้องในรุ่น Pen ที่นิยมกันมาก ไม่เพียงคงเอกลักษณ์ของการออกแบบอย่างมีระดับของกล้องตระกูล Pen เท่านั้น EP3 ยังได้พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นอีกระดับ นั่นก็คือการปรับระบบ auto focus ให้เร็วขึ้น หน่วยประมวลผลมีคุณภาพ สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ Full HD และแผงควบคุมหน้าจอเป็นแบบสัมผัส Olympus Pen รุ่นที่ 3 นี้จึงเป็นกล้องที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด โดยราคาถูกสุดที่เราหาได้ก็คือ 3,900 บาท เป็นมือสองนะครับ อันดับ 4 Panasonic Lumix DMC G1 กล้องรุ่นนี้มีความละเอียด 12.1 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์แบบ Light MOS สามารถถ่ายภาพได้ 60 ภาพต่อวินาที ซึ่งทำให้การถ่ายภาพมีความไหลลื่น และนิ่มนวลยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้จอ LCD ขนาด 3 นิ้วในการมอง ขณะถ่ายภาพหรือใช้ Viewfinder มีโหมดอัจฉริยะ IA คือการรวมกันของเทคโนโลยีหลายอย่างเข้าด้วยกัน Lumix DMC G1 มีการเซตค่าต่างๆ ในโปรแกรมโดยอัตโนมัติได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่า White Balance Sensitivity และ Main Menu สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว โดยราคาถูกสุดที่เราหาได้ก็คือ 3,990 บาท เป็นมือสองนะครับ อันดับ 3 Canon EOS M ซึ่งเป็น mount เลนส์ EFM เซนเซอร์ CMOS ขนาด APS-C ชิปประมวลผล Digic 5 ความละเอียด 18 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพวิดีโอแบบ Full HD 1080p ความไวแสง ISO อยู่ที่ 25,600 ถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุด 4 ภาพต่อวินาที และ 3 ภาพต่อวินาที เมื่อใช้ระบบ Auto Focus แบบ Tracking จอมอนิเตอร์ขนาด 3 นิ้ว ความละเอียด 1.04 ล้านจุด เป็นแบบทัชสกรีน มีไมโครโฟนแบบสเตอริโอในตัว ใครที่กำลังมองหากล้อง mirrorless เล็กๆ ไว้พกสนุกๆ สักตัว ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เรื่องไฟล์ภาพนั้นก็หายห่วงได้เลย เพราะ Canon ทำไฟล์ได้อย่างมีคุณภาพอยู่แล้วครับ โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 3,990 บาท เป็นมือสองนะครับ อันดับ 2 Sony Alpha NEX5 Mirrorless Digital Camera เป็นกล้องถ่ายภาพดิจิตอลชนิดเปลี่ยนเลนส์ได้ ใช้เซ็นเซอร์รับภาพแบบ APS-C Exmor ความละเอียด 16.7 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้แบบ AVC HD ระบบกันสั่นในโหมดการถ่ายภาพวิดีโอถือว่าดีมาก ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี สามารถถ่ายภาพแบบพาโนรามาได้ มีโหมด iAuto ฉลาด ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 7 ภาพต่อวินาที จอ LCD ความละเอียดสูง สามารถปรับแสงอัตโนมัติและปรับองศาได้ โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 3,990 บาท ตัวนี้มาพร้อมเลนส์เลยครับ และก็เป็นมือสองนะครับ อันดับที่ 1 Panasonic DMC GF7 กล้องตัวนี้โดดเด่นกับการปรับพลิกจอแสดงผลด้านหลังขนาด 3 นิ้ว ความละเอียด 1.04 ล้านจุด โดยจอสามารถปรับหมุนได้ถึง 180 องศา จึงสามารถถ่ายภาพตัวเองแบบเซลฟี่ได้ โดยใช้เซ็นเซอร์ Light MOS ขนาด Micro Four Thirds ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล Venus Engine จุดโฟกัสจำนวน 23 จุด ใช้แบบ Contrast Detection ถ่ายวิดีโอได้แบบ Full HD 1080p 60 frame rate มี Wi-Fi และแฟลชในตัว และมีโหมดถ่าย Time Lapse และ Stop Motion โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 3,952 บาท เป็นมือสองนะครับ สุดท้ายสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษากล้อง และอยากเล่นกล้อง มีความชื่นชอบการถ่ายภาพ ท่องเที่ยว หรือเอาไปถ่ายทำคอนเทนต์ในปีนี้ แต่มีงบจำกัด ซึ่งเราก็แนบลิงก์ตัวกล้องมาด้วย หวังว่าคลิปของผมคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production สามารถติดตามได้เลยนะครับ เราจะนำข่าวสารดีๆทั้งในวงการการถ่ายภาพ และถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน มาให้ติดตามอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ